Thruxton 900 รถปี 2015 นะครับ วิ่งน้อย 1,300 กิโลเท่านั้นนะ Thruxton สีดำดุสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ เนียน ๆ เลยนะคันนี้ book service กุญแจสำรองมีมาครบนะครับ เริ่มต้นที่ยางกันเลยนะ ได้เป็น Metzeler นะครับ ท่อโครเมียมเงา ๆ เลยนะ สภาพโช้คสวยงามนะครับ ของแต่งมีท้ายสั้น R&G นะครับ มีไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยว LED แต่งนะ ไล่มาดูความสวยงามตัวรถนะครับ ครอบสเตอร์นะครับ ลายเท่เลยนะเนี่ยครับ สภาพเครื่องไม่มีลอกไม่พองนะ รถปี 15 เครื่องตัวนี้เป็น air cool นะครับ ทนๆเลยนะ คอท่อเงาๆ กันล้มเครื่องมีมาเรียบร้อยนะครับ กันแคร้ง Triumph นะครับ ไล่มานะ ดูความสะอาดตัวรถครับ เนียนๆเลย วงล้อสวยงามนะครับ ยางกันฝุ่นโช้คมีมาให้นะ กระจกปลายแฮนด์ทรงกลมเท่ๆเลยนะครับ ปลอกแฮนด์แต่ง ไฟหน้าแต่งนะครับ สวยงามใสๆเลยนะ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟแต่งนะครับ ไล่มาฝั่งนี้นะ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Nissin นะครับ ดูสภาพตัวเครื่อง คอท่อสีรุ้งนี่สวยจริง ๆ เลย เครื่องไม่มีลอกไม่พองนะครับ สวยงามนะ พร้อมใช้งานเลยนี่ครับ ไฟท้ายแต่ง LED ครอบเบาะมีมาเรียบร้อยนะครับเบาะสวยๆ มากาถังสีดำนะ ตัดคาดสีทองครับ เท่ๆเลย วิ่งอยู่ที่ 1332 กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี 15 แอร์คูลตัวนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะ แล้วก็จะมีแฮนด์แต่งนะครับ ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ ตัวรถสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ เราตั้งไว้ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Thruxton 900 อยู่นะครับ คันนี้เป็นตัว Air Cool ปี 15 วิ่ง 13,000 นี่ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยนะ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ